สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ เดือนนี้คือสิงหาคม 2568 แล้วนะครับ เดือนที่เรียกได้ว่าโหมดคู่เปิดชัดเจนมาก ใครมีคู่อยู่แล้วต้องฟัง ใครยังโสดต้องหูผึ่ง และใครที่ทำงานกับคู่ค้าหรือพันธมิตรต่างๆ ต้องจับตาให้ดีเลยนะครับ เริ่มกันตั้งแต่ต้นเดือนเลย วันที่ 3 สิงหา ดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนอริครับ แปลว่าอะไร แปลว่าคำพูดการสื่อสารจะเป็นประเด็นใหญ่ทันที คุณอาจจะต้องเลือกคำให้มากขึ้น บางคนพูดไปแล้วกลายเป็นเรื่อง บางคนต้องใช้การพิมพ์แทนการพูด หรือหลบเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง แต่ดาวพุธเนี่ยนะครับอยู่กับดาวอาทิตย์ด้วย หมายความว่ายังไงก็ต้องพูด ยังไงก็ต้องสื่อสาร เพียงแต่ต้องใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ จะพูดอะไรช่วงนี้ให้ชัดเจนตรงไปตรงมา แต่อย่าแทงไทยดำใครจนเกินไป การงานก็จะมีจังหวะที่ต้องจัดการงานด่วน งานหนัก งานกองเต็มโต๊ะ อย่ารับปากไว้ก่อนเหมือนเมื่อก่อน พูดให้ชัดว่าทำได้แค่ไหนเมื่อไหร่ แล้วเอาเหตุผลมาวาง คนจะยอมรับคุณมากขึ้นครับ ขยับมาวันที่ 17 สิงหา ดาวอาทิตย์เดินเข้าสู่เรือนปัตตนิ นี่แหละจุดพีคของเรื่องคู่อย่างแท้จริง ดาวทั้งสองดวง อาทิตย์กับพระราหูอยู่ร่วมกัน เป็นคู่ที่ทั้งเก่งและแรง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับคู่ไม่ว่าจะเป็นแฟน หุ้นส่วนหรือคนในครอบครัว จะเข้มข้นเป็นพิเศษเลยครับ ช่วงนี้คุณต้องใช้ keyword ว่า ครึ่งต่อครึ่ง เราเก่ง เขาเก่ง ก็ต้องแชร์กันคนละครึ่ง ไม่ใช่จะเอาชนะกัน ถ้าเข้าใจตรงนี้ ความสัมพันธ์จะไปไกลมากเลยครับ ใครที่ทำโปรเจกต์ร่วมกับแฟน หรือมีไอเดียทำธุรกิจเล็กๆ กับคนรัก ช่วงนี้แหละ เหมาะสุดๆ แต่ถ้าทะเลาะกันเมื่อไหร่แล้วก็บอกเลย เรื่องมันจะบานปลาย ถ้าคุณยังโสด นี่แหละครับ จังหวะจะได้เจอคนดีๆ ที่เข้ามา support ชีวิตคุณ ทั้งในแง่ใจและโอกาสดีๆ ในชีวิต อาจเจอคนเก่ง คนที่มีแนวคิดคล้ายกัน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ แค่ค่อยๆ ดูใจไปก่อน แต่น่าสนใจแน่นอนครับ ต่อกันที่ 22 สิงหา ดาวศุกร์เดินเข้าสู่เรือนอริอีกดวง ผู้ใหญ่จะเริ่มเข้ามาใกล้ชิดกับงานของคุณมากขึ้น บางคนรู้สึกเหมือนโดนจับตามอง งานถูกตรวจละเอียด หรือโดนถามจุกจิก แต่ผมอยากให้คุณใช้จังหวะนี้ให้เป็นโอกาสครับ เพราะถ้าคุณรับมือกับความละเอียดรอบคอบของผู้ใหญ่ได้ดี เขาจะเห็นศักยภาพของคุณ แล้วเรื่องโอกาสดีๆ จะตามมาแน่นอน อย่าใช้อารมณ์ อย่าปะทะ ให้ใช้ใจนิ่ง ๆ รับมือไปครับ บางคนอาจรู้สึกมีภาระเยอะขึ้น บริวาร ลูกน้อง หรือแม้แต่เครื่องใช้ในบ้าน รถยนต์จะเสีย จะซ่อม แต่ก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะดาวการเงินยังดีอยู่ครับ ปล่อยผ่านสิ่งเล็กๆ แล้วโฟกัสสิ่งใหญ่ที่กำลังรออยู่ข้างหน้า เข้าสู่ช่วงปลายเดือนวันที่ 25 สิงหา ดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิอีกครั้ง ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับ ถ้าคุณกับคู่ยังไม่มีปัญหาในช่วงก่อนหน้านี้ บอกเลยว่า ข่าวดี ความโชคดี จะหลั่งไหลเข้ามาเต็มๆทั้งการเงิน โอกาส ความสัมพันธ์ ความสำเร็จ แต่ถ้ามีปากเสียงกัน เตรียมตัวนะครับ มันจะกลายเป็นหนังคนละม้วนเลย เพราะฉะนั้นรักดีๆไว้ครับ ฟังกันให้มากขึ้น แชร์กันให้มากขึ้น แล้วคุณกับเขาจะกลายเป็นพลังของกันและกันได้แบบไม่ธรรมดาเลยครับ สุดท้ายอยากทิ้งท้ายไว้ว่า เดือนสิงหาคมนี้ ถ้าคุณรักษาความสัมพันธ์กับคู่ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก คู่ค้า หรือคู่ชีวิต ความโชคดีจะหลั่งไหลเข้ามาทางนั้นเลยครับ ความสัมพันธ์ดี โอกาสก็จะดีตาม เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ ต่างเป้า โอกาสทองของคุณ มันเริ่มแล้ว ตั้งแต่ตอนนี้แหละครับ